วันนี้จะเปิด portfolio ที่ทำที่นู่น ตั้งแต่ตอนเรียนหรือตั้งแต่ตอนเข้ามหาลัยว่ามันมี development อะไรบ้าง งานวาดที่ดีอ่ะ มันก็คือการใส่ความเป็นตัวเองลงไป บิดเบี้ยวบ้าง มันก็คือเสน่ห์เหมือน everything is art เขาบอกว่าไอเดียเราสามารถพบขึ้นมาได้ตลอดเวลาทำยังไงให้เริ่มอาชีพนี้ได้
อันนี้คือ folio ของเนะหน้าแรกก็เป็นปก แล้วลงมาก็เป็นเกี่ยวกับตัวเนะเออเนะเป็นอะไรนะ งานของเนะเป็น field ไหนเรียนจบอะไรมา แล้วก็ฉันก็ทำ solo exhibition มาแล้วกี่ครั้ง
เนดีใจที่ได้เห็นลายของเราแบบออกมา แล้วก็ได้ใช้จริง มันก็แบบมีความสุข Ano alert Ano alert Hi guys, today you're with เนะ อโณทัย มีคนขอกันเข้ามาเยอะมาก ว่าอยากให้เนะทำ vlog ภาษาอังกฤษ แต่ว่าวันนี้ขอทำตาม request อย่างหนึ่งก่อนก็คือการทำ portfolio ไปเรียนที่นู่นในแบบ art อันนี้ถ้าเกิดใครไม่ใช่สาย art แต่ถ้าเกิดฟังดูก็จะเพลินๆเนอะจะได้เห็นว่าจริงๆ แล้วเด็กสาย art เขาเรียนกันมา feel ไหน คือเนะเนี่ยไม่ได้เรียนเป็น visual art visual art นี่คือ paint เลยนะ แต่เนะเลือกสาย art and communication design ซึ่งมันจะมาออกทางกราฟิก
นี้นะคะชอบเป็นคนสเก็ตในกระดาษวาดด้วยมือก่อนทุกครั้ง แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะฉีกเก็บไว้ในแฟ้มไม่ว่างาน paint กำแพงหรืองานไหนที่เป็นเป็นสายกราฟิก เราก็จะเก็บทุกหน้าบางทีเราก็จะได้กลับมาดูเนาะเพราะว่าทุกทีทุกๆอย่างเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงเนาะอันนี้งาน paint กำแพงเลยนะ แต่ว่าเราก็วาดสเก็ตมือก่อนค่อยฉายขึ้น หรือแม้แต่กระทั่งตอนนั้นที่เราทำสติกเกอร์ติดกระเป๋าเดินทางนะคะ เราก็วาดชื่อลูกค้า ตอนนั้นอันนี้เป็นสเก็ตที่ทำให้กับ April Bakery เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จตรงนี้ เหลือนี้เป็นงาน paint กำแพงที่อันเสร็จก็เป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นได้เป็นงานสบู่ทำสบู่มีสเก็ตเยอะมาก นี่ paint กำแพงนะคะ เนี่ย something fishy วาดกำแพงที่เมลเบิร์นออสเตรเลียเลยนะ อันนี้ก็อยู่บนถนนในเมืองเมลเบิร์นเลยจำได้ นี่ก็รวมกับใหม่ๆ แล้ว อันนี้ก็เป็นไอกระเป๋า tote bag ไง อันนี้เป็นงานที่เนสเก็ตอยู่ที่นู่นนะคะ แต่ส่งลายมาที่เมืองไทย แล้วเขาก็เอาไปลงกำแพงในร้านอาหารในเมืองไทย
สำหรับเนะนะคะงานวาดที่ดีอ่ะมันก็คือการใส่ความเป็นตัวเองลงไป คือเนะไม่เคยคิดเลยว่าภาพที่สวยงามจะต้องเป็นภาพที่เสมือนจริงเท่านั้น คือเนะชอบมากเลยนะ เหมือนวันที่แม่ออนแบบวาดรูปเล่นน่ะ การที่มันบิดเบี้ยวบ้าง มันก็คือเสน่ห์เหมือน everything is art เนะมองว่ามันไม่ผิดตอนนี้คือใครก็สามารถเป็นนักวาดรูปได้อะคุณสามารถวาดแมวแล้วหน้าเบี้ยว มันไม่มีอะไรผิดเลยจริงๆนะ แล้วตอนที่เนะไปเรียนที่นั่นคุณครูคนเนี้ยพูดเราจำได้เลยว่า mistake can lead to another idea mistake คือข้อผิดพลาดสามารถนำพาไปสู่ creativity ใหม่ จินตนาการใหม่ คือเรามองว่าเอ้ยสนุกอะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเลย แล้วที่นู่นเนี่ยเขาเข้าถึงมากนะ ทุกครั้งที่เราทำงานอะไรดีไซน์อะไรอะเขามักจะเรียกเข้าไปคุยเสมอถึง idea behind it ความคิดเบื้องหลังก่อนที่จะมาเป็น finish artwork อันนี้คงเป็นวิชา photo media ก็คือการถ่ายรูปก็ต้องเขียนเนะอยากจะสื่ออะไรในโปรเจกต์นี้ เหมือนช่วงยุคนั้นช่วงที่เนะวัยรุ่นหน่อยก็คงเป็น feel emo emo Reflect Society วัยรุ่นอยาก represent suicidal คนไม่เข้าใจหรืออะไรตามภาษานะคะ <laughs> ตอนที่เรียนเนี่ยเราก็ต้องทำทั้ง research inspiration แรงบันดาลใจ feel ไหน เออฉันชอบ feel นี้แหละ เขาก็จะฝึกให้เนเขียนตั้งแต่อธิบายว่าทำไมชอบภาพนี้เพราะอะไร เนบอกว่าเนชอบภาพนี้เพราะว่าเขาเอากระดาษปิดหน้าแล้วมันทำให้รู้สึกเหมือนเขากำลังปิดบังความรู้สึกอะไรบางอย่างเหมือนกับชีวิตของคนเราบางทีเราอาจจะรู้สึกอีกอย่างแต่เราปิดบังความรู้สึกจริงๆไว้ข้างในหลายๆคนถามนะเวลาเนวาดรูปแบบมึงเมาอะไร อันนี้แบบมีความคิดข้างในส่วนตัวที่บางทีมันชอบมีออกมาเองเนชอบพูดตลอดว่ามึงทำไปเหอะทำอะไรออกมาก็ได้แต่คุณต้อง present ให้เก่ง คือมึงต้องโมให้เก่ง <laughs> อ่าเนก็ชอบความแฟนตาซีต่างๆ คือตอนนั้นสังเกตได้เลยว่ารูปแบบดู emo มากเด้อโอ้ตายนี่ถ่ายเองนะถ่ายเองทำตัดตัดต่อเอง เลือกการที่แบบเหมือนโดนทำร้าย abusive represent ความเป็นต้องโดนช่วยเหลือนี่คือการ develop งานต่างๆเนี่ยจะมาอย่างนี้ ที่โน่นเนี่ยเขาจะสอนให้เราเห็นอะไรที่เราชอบปุ๊บอย่างเงี้ยตัดแปะ แต่เดี๋ยวนี้มันคงง่ายขึ้นแล้ว อาจจะแบบหารูปจากในเน็ต แต่บางทีการที่เราออกไปถ่ายออกไปดูชีวิตประจำวันถ่ายรูป หรือการที่เราไปนั่งมองเผื่อได้แรงบันดาลใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาก็สอนนะ เขาจะให้เราอะพกกระดาษแบบ sketchbook ไปด้วยเลย เขาบอกว่าไอเดียเราสามารถพอปขึ้นมาได้ตลอดเวลา ถ้าสังเกตถ้าเราบอกว่าวันนี้เราจะต้องนั่งคิดอะไรอย่างเงี้ย พอเรานั่งปุ๊บกูต้องคิดเนี่ยจะคิดไม่ออก แต่ส่วนใหญ่เป็นไหมคะทุกคน อาบนงอาบน้ำยิ่งเวลาจะนอนเนี่ยคิดได้ หรือว่าแบบอยู่บนรถโอ๊ยตายละนึกขึ้นมาได้ว่าเออฉันทำอย่างนี้น่าจะดีนะ เขาก็เลยบอกเหมือนตอนนั้นเขาเชื่อว่าแต่เออเราต้องจดตลอดเพราะไอเดียมันพุ่งขึ้นมาตอนไหนก็ได้นะคะ
พอได้คอนเซปต์ปุ๊บส่วนใหญ่เราก็ต้องเขียนอธิบายว่าทำไมฉันจะทำอะไรแบบนี้ขึ้นมา คือไม่ใช่ว่าแบบทำขึ้นมาเฉยๆอะต้องแบบอธิบายอย่างชัดเจน
คือทุกๆอย่างมันสำคัญมากในการเก็บงานของเราให้เป็นพอร์ต เหมือนเขาก็คงฝึกแหละ เหมือนกับตอนนี้เนี่ยก็เข้าใจแล้วว่า เออทำไมแบบเราต้องทำนู่นทำนี่ เพราะในที่สุดเราได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันในโลกปัจจุบันทำยังไงให้เริ่มอาชีพนี้ได้ คือเนยอยากจะบอกเลยตั้งแต่เนยกลับไทยมีคนเก่งกว่าเราเยอะมาก มีพรสวรรค์มี skill แล้วแบบบางทีเราจะรู้ skill เขาพรสวรรค์เขาจากการที่เรารู้จักเขาอะแต่ถามจริงคนทั้งโลกรู้จักเราไม่ได้ถูกปะยิ่งเขาเก่งมากแล้วเขาติดอะคือโซเชียลมีเดียเขาไม่ได้โพสต์อะไรเลย โพสต์ท้องฟ้า โพสต์สิ่งเท่ๆ ติดแตกอินดี้ แต่เฮ้ย กูไม่รู้เลยว่ามึงวาดรูปเก่งขนาดนี้ เนฟบอกเสมอว่าให้โพสต์ความสามารถพิเศษของเราลงไปในโซเชียลมีเดียช่องทางอะไรก็ได้ที่ทำให้คนเห็นเรานะคะ อันนี้สำคัญมาก ตอนนั้นที่เนฟบอกว่าเนฟทำงาน Lux Bite คือจะเริ่มงานนี้ได้ยังไง เนเชื่อว่ามันอยู่ที่ความพยายาม พยายามที่จะ go out there ตอนนั้นก็คือเสิร์ฟในร้าน Lux Bite ซึ่งเป็นร้านขนมเขาขายขนมน่ารักมาก เป็นแบบแมคคารูนตุ้งติ้งตุ้งติ้งต่างๆ เราก็กลับบ้านมาวาดจ้ะ พอเราวาดเสร็จเราก็โพสต์จ้ะ โพสต์เสร็จเอาไปช่วยเขาดูบ้างอะไรบ้าง จนเขาบอกว่าเฮ้ยน่ารัก you ทำเมนูดีไซน์ให้ร้าน Lux Bite หน่อยสิ ทีนี้คนก็เริ่มเห็น มันก็ได้เป็นพอร์ตเรานึกออกปะพอร้านที่เนี่ยทำเป็นร้าน top สิบของเมลเบิร์นเลยนะ เป็นร้านขนม
เป็นเมนูดีไซน์เป็นจริงๆก็คือพับเนาะขนมเนี่ยนั่นคือขนมในร้านเขาหมดเลยนะ เราก็ทำไปให้เขาดูแล้วคือเขา appreciate แล้วเขาก็ใช้คือแค่เขาใช้เราก็ดีใจแล้ว นี่เราก็เหมือนพยายามทำให้เขาดูว่าเรา professional ก็เหมือนตอนที่เราเรียนมาเรา research ให้ดูนะมันมีอย่างนั้นอย่างนี้ ไอเดียที่ฉันมีให้เธอเป็น feel ไหน คือบางทีการที่เราอธิบายอะไรให้ลูกค้าดูแล้วถ้าเกิดเขาไม่รู้จัก art คือเขาก็จะนึกไม่ออก เราก็ต้องมีสเก็ตต่างๆ ให้เขาดูนะคะ
คือที่เนต้องย้ำนักย้ำหนาเพราะว่าเนเองเป็นอีกหนึ่งคนที่บางทีได้งานจากโซเชียลมีเดียเนเป็นแค่เด็กที่นู่นเรียนทำงานไปด้วยแล้ววาดรูปโง่ๆเล่นตอนกลางคืนและถ่ายรูปลงอินสตาแกรมคนตามไม่ถึง ห้าร้อย คน แต่ว่าคนที่เราเห็นก็คือแน่นอนเป็น boss เราที่ทำงานร้านอาหารต่างๆ เขาก็เห็นแล้วเขาก็โอ้ you can draw บางคนก็ทักเนะมาว่าเออทำโลโก้ให้หน่อยสิ แล้วพอเขาเห็นว่าเราวาดรูปได้เขาก็ชอบลายเส้นเราแล้วเขาก็เลยให้เราวาดผนัง อันนั้นก็คือเป็นที่มาของการที่เนะได้ลองวาดผนังนะทั้งๆที่ทำไม่เป็น แต่เราก็ say yes อันนั้นก็เคยเล่าไปแล้วใน about ano นะคะ ไปตามดูได้ เดี๋ยวเนจะเปิด portfolio ของปัจจุบันให้ดูว่าเป็นตัวอย่างเวลาเราจะส่งงานส่งอะไรอะเราต้องอวยตัวเองให้ถึงที่สุดรวบรวมทุกอย่างที่ฉันดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ฉันมีอันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไงนะคะ
อันนี้คือ folio ของเนะหน้าแรกก็เป็นปก แล้วลงมาก็เป็นเกี่ยวกับตัวเนะเนะก็ต้องบอกว่าเออเนะเป็นอะไรนะ งานของเนะเป็น feel ไหนเรียนจบอะไรมาส่วนใหญ่เป็นงานสไตล์ doodle surrealist ก็คือดูฝันๆหน่อย ไม่ใช่แบบ realistic แล้วก็ฉันก็ทำ solo exhibition มาแล้วกี่ครั้งทำครั้งแรกที่เมืองไทย แล้วก็ครั้งที่ สอง ที่เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ เราก็ต้องโปรโมทเราหน่อยว่าเออโซเชียลมีเดียเรามีกี่ช่องทางเนอะเวลางานจ้างเขาจะได้รู้ว่าเรามี benefit ตรงไหนได้บ้าง เนก็มีทั้ง IG ส่วนตัว IG ของ ANO by anothai นะคะ หรือว่าเพจของเนเองใน Facebook แล้วก็มีช่อง ANO and Friends ที่จะมีทั้งไหนเล่าซีทั้ง ano alert แล้วก็ต่างๆ จริงๆนี้พยายามยัดๆทุกอย่างรวมกัน อันนี้เนก็พยายามสรุป client แล้วก็ต้องมาอัปเดตกันตลอดเนอะว่ามี client อะไรบ้าง ส่วนใหญ่งานอย่างเงี้ยก็ต้องคอยอัปเดต เราก็จะเลือกงานที่เรารู้สึกว่าเออ มันปังปุริเย คืออันนี้เนก็ทำให้กับ Four Seasons โตเกียวที่โอเตมาชินะคะ เป็นเมนูในร้าน คือซึ่งตอนนั้นได้ทำแค่เมนูก็คือดีใจมากแล้ว ก็เราก็เอามาขึ้นก่อน อันไหนที่เรารู้สึก proud หน่อยแล้วก็ขึ้นเร็วหน่อย เพราะว่าแน่นอนพอมันหลายๆหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนมันจะเบื่อ ก็เราต้องรีบเอามา อันนี้ก็จะเป็นการวาดที่ฉีกแนวมากเหมือนกันแต่เป็นของ Four Seasons ก็เลยรีบรับ เป็นร้านอาหารเป็นร้านบาร์อยู่ใน Four Seasons Hotel โตเกียวนะคะ ก็ให้เนวาด category ต่างๆ ใน Drink Book เขา อันนี้เป็นงานที่เนภูมิใจอย่างหนึ่งเหมือนกันก็คืองาน Wild Aids เนวาดรูปใหญ่มากจำขนาดไม่ได้อะแต่ว่าเป็น Beverly Hills Los Angeles ไปช่วยกับโครงการนี้
ซึ่งตอนนั้นเขาบอกว่าเนเป็น the only Thai artist ที่ได้ส่งงานเข้าไปในกาล่า A Night in Africa ที่จัดใน Beverly Hills แล้วตอนนั้นคือรุ่นพี่บอกมาว่ามีคนแบบ billionaire ของ Beverly Hills ไป มี Leonardo เนะก็เห็นงานของ Wild Age ต่างๆ oh my god สวยมาก แล้วคืองานเนะแบบการ์ตูนจ๋า ซึ่งเนะก็รู้สึก oh my god ของฉันดูปัญญาอ่อนไปไหม แต่กลายเป็นว่าทุกคนสัมผัสได้ถึงสิ่งที่เนะอยากจะสื่อ เห็นรุ่นพี่เล่าให้ฟังว่าทุกคนแย่งกันประมูลงานเนะแล้วก็มีฝรั่งติดต่อมาทางอีเมลเลยนะคะว่าขอโทษจริงๆประมูลไม่ทันและแพ้การประมูลไปเขาขออยากให้เนะทำขึ้นมาให้เขาอีกอันนึงเลย แต่เนะก็บอกว่ามันเหมือนเป็นงานหนึ่งชิ้นเท่านั้น คือเนะไม่ทำก๊อปปี้อีกแล้ว เพราะว่าอันนี้คือ paint มือนะคะ คือ detail เขาน่ารักมาก ภาพนี้เนะตั้งชื่อให้ว่า mankind มั้ง อยาก reflect ถึงความรักที่ทั้งเราและทั้งสัตว์มีต่อกันเกื้อหนุนกันที่จะอยู่ในโลกนี้เพราะเราใช้โลกนี้ด้วยกัน
กลับมาเมืองไทยแรก ๆ ก็ได้งาน Kiehl's เลย Blind But Not Blind ตอนนั้นก็ดีใจมากเพราะ Kiehl's ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่ชอบมาก section ต่างๆ New Balance Limited Edition ตอนนั้นก็ paint รองเท้ามี สองเวอร์ชันสติกเกอร์ที่เนชอบทุกๆอย่างเนเริ่มต้นมาจากสิ่งที่เนรักก่อน นั่งเล่น festival ค่ะทำกับแกมมี่ก็จะเป็น sculpture ขึ้นมาเลยแบบน่ารัก งานกับซาบีน่าก็ออกแบบคอลเลกชันให้กับซาบีน่าเนาะสนุกมากได้จัดงานเปิดเป็นน้องอโนะเต็มไปหมดนะคะปากกาซัมซุงโรบินสันนี่ล่าสุดที่ทำมานี่ gift card นะคะ คือทุกอย่างที่เราทำเราต้องเก็บใส่ให้หมดพริมาโกงานสาวหวานก็ทำได้นะคะ <laughs> อันนี้เขาเอาไปปริ้นออกมาเป็นผ้าพันคอ เนเนี่ยจริงๆจะเด่นมาจาก wall painting นะคะ คืออันนี้เป็นงานแรกในชีวิตที่บอกนะคะ
เขาชื่อ Horny Oyster แล้วเขาต้องการให้เนะวาดออกมา represent ความเป็นเฮนไตก็คือเหมือน feel การ์ตูนโป๊แต่ว่าออกมายังไงให้มันน่ารักและไม่สะอิดสะเอียน ด้วยความที่เราเองก็เป็นผู้หญิงจะ represent ออกมายังไงให้น่ารักเนี่ยลองอธิบายให้ดูตอนนั้นก็คือ
ก็เมืองนอกด้วยเนอะเขาก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากเนี่ยก็มีความแบบทะลึ่งเล็กน้อย มันเหมือนซอส oyster หล่นที่บีบซอสลงมา คือที่ใส่วาซาบิเนี่ยก็นึกถึง feel Adam and Eve ใช้ใบไม้ปิดกิมิไว้ คือสนุกอะค่ะตอนนั้นน้องอสุจิวิ่งกันทางกำแพง นี่คือเพื่อนคนแรกเลยที่แบบ encourage เนะช่วยเนะในการทำ wall painting ชิ้นแรก นี่เป็นงานที่กรุงเทพโหยาวสูง สิบสาม เมตร อันนี้ทำคนเดียวเลยนะ คือเมื่อก่อนถ้าสังเกตงานเนะ wall painting อะตอนนั้นเราก็เริ่มจากเป็น black and white แล้วก็มีสีแดงแจม นี่ที่กรุงเทพเราก็เริ่มแจมสีมากขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังคงคอนเซปต์ในการดูสบายตา ร้าน People on Pause นะคะของพี่เป็กซีลตอนนั้น นี่ที่เชียงใหม่ก็เริ่มเก่งขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็เห็นวิวัฒนาการของการใช้สีของเนะอะค่ะ วาดหน้าบ้านเป็น X กับ Stupid Noob Max นี่เป็นบาร์ที่กรุงเทพโซนญี่ปุ่น อันนี้งานนี้น่ารักมากค่ะ เป็น backdrop งานแต่งเขาชอบงาน art มาก เขาอยากให้ backdrop เขาแบบสีสันเป็นสไตล์เนะแล้วเนะก็ดีใจเออที่เขาเลือกเนะนะ ถ้าสังเกต detail ดีๆคือขนจริงนะคะ แล้วเนะก็มีเหมือนแบบที่ปิดหน้าเหมือนแบบเจ้าสาว อันนี้ชื่อร้านชื่อเยค่ะอันนี้ก็เป็น feel ทะลึ่งอีกเช่นกัน นี่เชียงใหม่เช่นกันค่ะ ต่อมาก็มีpackaging ของร้านฟิเล ถ้าเกิดใครเคยทานโอมากาเสะดังมาก นี่ก็ทำหมดไม่ว่าจะเป็นกล่องขนตา กล่องลิปสติก ตอนนั้นที่เนจัด exhibition หนึ่งเนเองก็ขาย tote bag แต่ไม่มีแล้วนะอันนี้เป็น season ของการจัดนิทรรศการไปทำให้กระถุงขายผลไม้ในท็อปเนทำหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ตอนนั้นเขามี Toy Festival เราก็ join go out there ให้ทำความรู้จักกับหลาย ๆ คน นี่ตอนนั้นคือเป็นเนก็ลองเอาไอเดียอื่น เช่นเป็นแจ็คเก็ตเราอยากใส่แจ็คเก็ตแบบไหน คือเราก็มาวาดข้างบนนั้นอย่างตอนนั้นยังผมดำยาวยิปซีสมัยยุคไหน อะไรประมาณนี้
ของที่เนทำขายของที่เนผลิต ส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่เนชอบมาก ๆ อยู่แล้ว คือเนเนี่ยจะเป็นสายสติกเกอร์ชอบสติกเกอร์มาก คือแปะนู่นแปะนี่เลอะเยอะเทอะไปหมด เราก็อยากมีสติกเกอร์เป็นลายเราเอง เราอยากมีผ้าเป็นของเราเอง เราก็ทำเนดีใจที่ได้เห็นลายของเราแบบออกมา actual product เราก็ได้ใช้จริง มันก็แบบมีความสุข เพราะเนเชื่อว่าทุกคนไม่สามารถหนีหรือหลุดพ้นการที่เราจะรู้สึกแย่ในทุกๆวันได้อยู่แล้ว แต่เนก็เลยทำ exhibition นี้ให้ทุกคนมองเราสามารถเปลี่ยนวันร้ายๆให้กลายเป็นดี หรือมองมันอีกมุมหนึ่งให้ได้ด้วยตัวเราเองนะคะ ในนิทรรศการตอนนั้นก็คือเนก็จะมีโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ทางเข้าเลยนะคะเนก็ทำให้มันดูแบบเนก็จะมีโซนต่างๆที่เป็นโซนลูกโป่งลอยอยู่ข้างบน สามารถดึงลงมาดูได้ข้างในก็จะมีคำประมาณว่าแบบไร้ยางอายนู่นอีอ้วนอีดำเนอยากจะบอกว่าคือคำไม่ดีอะเราจะโฮลงมาก็คือการดึงลงมา หรือเราจะ let go คือปล่อยขึ้นไป คือเราจะไม่เก็บคำพวกนั้นมาแบบใส่ใจเลย หรือว่าโซนอ่างอาบน้ำคือโซนถึงความ relax ที่สุดก็คือเราได้สงบสุดคือตอนที่เราอาบน้ำอยู่ในอ่างใน private zone ของเรา What monster are you เนเชื่อว่าคนเราปีศาจในตัวเอง ปีศาจของคุณจะออกมาในรูปแบบไหน อันนี้จริงๆเป็นภาพที่เนชอบมากเลยนะ เป็น fruit face พอเนเชื่อว่าการที่เราเดินออกไปข้างนอกบางทีอะมันจะมีคนทำให้เรารู้สึกแย่นู่นไม่เป็นไรเนรู้สึกว่าเรามี extra face ที่จะเติมความสุขกลับมา นี่ก็จะเป็นงาน field exhibition แรกของเนนี่ก็จะมีตัวปั้นลูลูด้วย exhibition สอง ก็จะรู้สึกว่าเราก็มีความพัฒนา ในตัวงานวาดก็คือ detail เยอะขึ้น เนแต่ตั้งชื่อว่า ANO Sweet Home Sweet เหมือนกันกับเข้าไปอยู่บ้านหลังที่ สอง ของเนอีกครั้ง
เนพยายามจะเปรียบเทียบชีวิตตอนที่เป็นนักเรียน study abroad กับขนมหวาน เพราะว่าตอนนั้นเนจัดที่ Lux Bite เขาก็สปอนเซอร์เราก็เชิญเนไปจัด อันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยเห็นไหมคือทุกอย่างมันยังเชื่อมโยงกันอยู่จนแบบปัจจุบันเลย เนมองว่าตอนที่เรียนที่นู่นหรืออันทำให้เราค้นพบตัวเอง มีความรู้สึกมีรสชาติต่างๆ มันเหมือนกับของหวานที่มันมีหลายรสชาติเปรี้ยวหวานอะไรก็ตามเราเนก็เลยทำออกมาเป็นงาน art ในโปรเจกต์นี้
นี่ก็ทำในกระทั่งกรอบกระจกที่เขาเลือกเค้กเลย คือร้านเขาก็เปิดไปจริงด้วย อันนี้เป็นอโนเค้กนะคะ สติกกงสติกเกอร์นี่เนแบบขนไปจากไทยเลยนะ เราก็ไปติดหน้าร้าน นี่ถ้ามองจากหน้าร้านจะเป็นแบบนี้ นี่โนตไปเซอร์ไพรส์ด้วยน่ารักค่ะ Sweet Gasm represent ความเป็นเนะที่ตอนนั้นอะเรา
เพิ่งรู้ว่าเรามีหลาย ๆ ตัวละครโผล่ออกมาแบบจากตัวเราอะเหมือนตอนเราไปเรียนเมืองนอกเพิ่งค้นพบ ability บางอย่างที่มันพลั่งพลูออกมาเหมือนเราโตขึ้นนั่นแหละค่ะเหมือนเนะก็เลยสื่ออันนี้เป็นแบบพุ่ง ออกมาจากสมองของเรา
โอเค ทุกคนอาจจะงงว่าแบบ โอ้ เนะนี่สดใส แต่จริงๆเป็นคนคิดลึก คือใช่ค่ะ เนะว่าสิ่งที่เนะชอบเกี่ยวกับ art ตัวเองคือในสีสันที่สดใส ในความน่ารัก คือจริงๆ เนะอยากแฝงความคิดต่างๆ ที่มัน reflect society reflect สังคม เอาไว้เสมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็จะแบบไม่ได้ dark เกิน โอเค หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ พูดเยอะมากเลยอะตอนแรกนึกว่าจะแบบแป๊บเดียวอะถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรสงสัยตรงไหน อยากให้เจาะลึกที่ตรงไหน คอมเมนต์มาได้เช่นเคยนะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ที่ support ano alert support ANO and Friends ไหนเล่าซิแล้วก็รีวิวรีวิวบอกตรงเลยนะ คนดูประมาณแบบเนี้ยสองสามหมื่นเนะดีใจนะ มันคือสองสามหมื่นที่ niche กลุ่มมากที่เออมาฟังเนะชอบความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก ชอบงาน art ชอบอะไร หวังว่าเทปนี้ถึงแม้ว่าคนที่จะไม่ได้ชอบ art ฟังเราก็ยังสนุกไปด้วยกันนะคะ วันนี้ ano alert ไปก่อนค่ะ bye
ถ้าเด็กๆอยากเรียนอ่าศิลปะนะคะ
อืม
ถ้าพ่อแม่ไม่เห็นด้วย หรือไม่เป็นกำลังใจไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่เป็นกำลังใจให้ลูกหรอกลูกการ
แค่แค่แค่พิสูจน์ให้เขาเห็นเนาะ
เอ่อแค่แค่พิสูจน์ให้เขาเห็นว่าเรา
ว่าเราชอบจริงๆ
เราชอบจริงๆ และเราทำได้ พ่อแม่เขาเป็นกำลังใจอยู่แล้ว และแม่ออนจะเป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกคนที่เรียนศิลปะนะคะ
บาย ano alert.